นี้เอาเปลือกภาคพื้นทวีปซึ่งหนาๆเลยนะฮะ กับเปลือก โลก มหาสมุทรซึ่งบางกว่า ชนกัน เรามาดูว่า เมื่อมันเกิดการชนกันมันเกิดอะไรขึ้น นะครับมันเกิดอะไรขึ้น เปลือกโลก ชนกัน เปลือกไหนมุดครับนักเรียนครับ นะฮะ ก็คือเปลือกโลกมหาสมุทร นะซึ่งมีอายุน้อยมุดลงไปใต้เปลือกโลกภาคพื้นทวีป มุดลงไปไหนครับเหมือนเดิมครับนักเรียนครับ ก็มุดลงไป ในชั้นเนื้อโลก แล้วก็หลอม ใช่ไหมครับ แล้วก็หลอมเหลวกลายเป็นหินหนืดกลับขึ้นมาใหม่ กลายเป็นอะไรครับกลายเป็นภูเขาไฟนะภูเขาไฟพวกนี้มันจะเป็นภูเขาไฟตามแนวชายฝั่งมีร่องลึกไหมมีนะครับเห็นไหมครับร่องลึกนี้ก็อยู่ตามแนวชายฝั่ง นี่แบบที่สองนะครับเปลือกโลกมหาสมุทรชนเปลือกโลกทวีป นักเรียนมันเกิดอะไรครับเกิดการมุดใครมุดครับเปลือกโลก มหาสมุทรมุดเกิดอะไรขึ้นตามมาครับเกิดภูเขาไฟตามแนวชายฝั่ง เกิดอะไรครับ เกิด ร่องลึกชนเมื่อไหร่เกิดร่องลึกแยกเมื่อไหร่เกิดสันเขาง่ายๆนะครับ โอเคครับนี่คือเปลือกมหาสมุทรชนเปลือกทวีปนะฮะ ทีนี้เอาใหม่ครับ